Surprise, motherfucker.
เอาเลยนะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผมไวฮันเตอร์กันนั่นเองนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะ ก็วันนี้ก็นะฮะ เราก็อยู่ใน map Run กันนั่นเองนะครับ แปลว่าวิ่งนะฮะ เอวิ่งดีเอ <laughs> ไม่ใช่นะฮะ โอเคนะครับ ทำ skin ใหม่นะฮะ ให้เหมาะกับตัวไอ้มัสคอตที่ทำมานะฮะ โอเคนะครับ ผมก็เพิ่งเข้ามา map นี้ก็เพิ่งโหลดมาสดๆเมื่อกี้นะฮะ ก็ถ้า cast ไม่สนุกก็ขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าแพ้ rank มาตอนนี้อยู่ Silver Division ห้าเลยนะฮะ ตกจากสี่ดิไปห้าเลยนะฮะ แม่งวารัสแม่งปากดีชิบหาย นะ แบบนี้สามารถเล่น co-op ได้นะฮะ แต่ว่าบังเอิญบังเอิญ เอ่อ คือผมเนี่ย อยู่คนเดียวตอนนี้ อยู่เดียวดายอยู่อย่างลำพัง โอ้ยเฮีย frame rate แม่งตกเหลือหกสิบกว่า เมื่อกี้ร้อยกว่าเลยนะฮะ โอเคครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะ เราก็จะตั้งกฎก่อนนะฮะ คือผมขี้เกียจเก็บของมากเลยนะฮะ ต้องเข้าใจนะฮะ Game rule keep inventory true โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ก่อนอื่นก็ต้องอ่านกฎก่อนนะฮะ โอเค rule นะฮะ คุณสามารถทำลาย เอ่อ ทำลายในสิ่งที่ เอ่อ มีป้ายบอกนะฮะ ว่าให้ทำลายอะไรได้นะ render distance too short แหกกฎแม่งเลยสัตว์ brightness moody no hack แล้วก็ไม่มี mod เอ่อ cheat off เออ คือมึง เออ <laughs> มึงเลือกให้กูนี่คือแบบมึงเป็น เอ่อ creative mode แล้วคราวนี้กูก็พิมพ์สูตรได้ไงนะ ก็เลือกในโหมดที่ปลอดภัยนะฮะ ก็คือ แล้วก็ให้เล่นในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง หรือว่าสูงกว่านี้ Enjoy my map. If this if this is play on YouTube, please contact me. Walnut no racking เออ ช่างแม่งเถอะครับ ก็คือ ก็คือให้บอกว่า map นี้ใครเป็นคนสร้างนะฮะ แล้วก็เออบอก แล้วก็ไปบอกด้วยนะฮะ contact เนี่ยนะ Yes alright <laughs> C ละ เอางั้นก็ได้เว้ย C เอ่อ มุด มูตี้นะ ตอนนี้ ผมลงมอดเงาไหม มองได้ระยะไกลขนาด ระยะสั้นขนาดนี้ เปิดเปลี่ยนใหม่เป็นโซ เป็นซีอูสเลยดีไหมเนี่ย เท่ นี่ไอสัตว์ สวยมากครับ แต่ว่าการ์ดจอผมนี่เอาเอาไว้อยู่ เอาไว้นิดหน่อยถ้าปรับแบบ low นะฮะ โอเค เอาคันโยกไปวางไว้อยู่ที่บล็อกสีทอง โอเค ไปฟุ๊บ เข้ามาเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยเริ่มแหลกแล้ว โอเค มี easy มี normal แล้วก็ hardcore ครับ done set game to normal นะฮะ เรา normal เราก็นะแล้วฮะ โอ้โห run เลยนะฮะ นี่แหละครับ map run แล้วให้เหี้ยอะไรกูมาอีกวะเนี่ย เอ่อโอ้ <laughs> pistol เหรอ pistol pistol <laughs> นี่มันก็นะฮะ มันแปลว่าไอ้ปืนสั้นนะนะ เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ ไม่สวยเว้ย skin กูเป็นตัวละครผู้หญิงไอ้สัส <laughs> โดนเรียกกู J-Oyl บอยทำแบบนี้ Ready soldier พร้อมยังทหาร กูพร้อมแล้วไอ้สัส เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ลืมปรับเป็น peaceful ครับ จิบหายแล้ว โอเค ไปก็ได้ เออ อันนี้คือมีกล่องไว้ block upgrade อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมีหนังสือกี่เล่มแล้ว Armor Army Report แล้วก็ back story เดี๋ยวอ่าน back story ก่อน นี่คือวัน มันคือวันที่ สิบเจ็ด เอ่อ กุมไอ้กันยายน สองพันสี่สิบเก้า นักวิทยาศาสตร์ได้เอ่อ experiment on the new chemical ทดสอบไอ้นี่ใหม่เหรอ ทดสอบ ทดสอบสารแบบ แบบประมาณแบบยาแบบอาวุธเคมีประมาณพวกนี้ Chemical X <laughs> Chemical Chemical นะฮะ When they were แล้วหลังจากทดสอบ something มีบางอย่างผิดปกติไปบางอย่างที่น่าแบบน่าแบบน่ากลัวมั้ง <laughs> and you have been แล้วคุณแล้วคุณก็ถูกส่งมาที่นี่เพื่อจะหาถูกส่งมาโดยไอ้ประธานาธิบดี <laughs> เพื่อจะหาเพื่อเพื่อมาหาต้นตอว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ อะไรของมึง This look frame flammable อะไรของมันครับ จากนั้นก็เมื่อกี้หนังสือเลยเมื่อกี้ตอนสุดท้ายก็เป็นหาอะไรไม่รู้ You are now allowed to block the cobweb and mushroom block เอาตีพวกพวกบล็อกพวกเห็ดพวกนี้ได้นะฮะ ว่าแต่ cobweb นี่มันคือเหี้ยอะไร <laughs> วิบีดิกนะฮะ ตอนนี้เออคือผมไม่ใช่แบบ แบบเป็นพวกแบบอ่านแปลอังกฤษได้หมดนะฮะ Corporal Johnson โหสิบตรีจอห์นสัน เราได้ยินรายงานเกี่ยวกับอันตรายอยู่ที่นี่ แล้วก็ระวังด้วยนะ เราจะเราจะให้ไอไอเสบียงให้กับคุณ แล้วตอนนี้ไปหาว่าเกิดอะไรขึ้น กับไอนักวิทยาศาสตร์พวกนั้นไปเลย ไปเลยทหาร จากนั้นเว็บต่อมาก็ อะไรก็ไม่รู้ The door locks I gonna find a way in ประตูมันล็อกฉันจะหาทางอื่น Maybe something that go boom boom. This is look flammable เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีบางอย่างนะที่น่าจะระเบิดได้ใช่ไหม ถ้างั้นเมื่อกี้เอออันนี้คือเออ Army Healer Water Army Healer อ๋อดูแล้ว คือแบบอันนี้คืออะไร Pistol เหรอ ไม่ใช่วะ ผมว่ามันต้องมีอย่างอื่นนะ เอาชิบหายแล้ว โอ้โหไอสัตว์ <laughs> ตกใจหมดแล้วแม่งก็มี อะไรเนี่ยเราตั้งชื่ออะไรให้ไอ้นี่เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใส่ไป อืมไม่ใช่ละ <laughs> แม่งของแม่งเต็มชิบหายเก็บหนังสือไปเลยครับแบบนี้ อืม โอเค go boom ใช่ไหม ไอสัตว์ <laughs> เออ โอ้โห ของเต็มไปหมดเลยครับแบบแบบนี้ Set your spawn spawn point ก็คือเวลาเราตายนะฮะเราก็จะเซตเซตเกมไว้ที่นี่ Emergency Survival Button อะไรเนี่ย Hammer เราไอ้เฮียนี่เออคือแบบตอนนี้ของผมเต็มมากเลยเนี่ยผมว่าต้องหาที่ drop แล้วล่ะแบบนี้ เอาอะไร drop ไว้เอาหนังสือ drop ไว้ครับ คือมันจะเป็นเกี่ยวกับไอ้พวกกฎพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้มันครับขนนกด้วย เอาเนื้อไก่ไปด้วยเผื่อเจอหาอะไรที่เป็นประโยชน์นะฮะเอาบล็อกเอาบล็อกนี้ไปด้วยดีกว่าครับบล็อกดินเนี่ย โอเคบ๊อบ no villager ไม่มีเอ่อไม่มีคนอยู่หรอ ถ้ามาร์คหรือบ๊อบ doesn't not show up press the emergency survival button ถ้ามาร์คกับบ๊อบไม่โผล่มาให้กดหยุดให้กด emer- emergency survivor ก็คือปุ่มนี้แล้วคือแบบโอ้ยมันโผล่มาอยู่เว้ย คือ โอ้ยบ๊อบมีสองคนเว้ย เจอแล้วบ๊อบคนหนึ่ง ตัวม่วงนะฮะคนหนึ่งตัวม่วง อ๋อมีเข็มทิศเฮ้ยนาฬิกานี่หว่า ถ้างั้นแสดงว่าไอ้ห่านี่ก็ โอ้โหแลกของได้ขนาดนี้ เออบ๊อบแล้วก็อันนี้ The Villager เออไม่ใช่ เออบ๊อบ บ๊อบช่วยด้วยเออตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ทุกคนอ่ะ กำลังทำงานกับ กับไอ้ all chemical chemical X but กำลังทำงานแบบหาสารแบบทดลองสารเคมีใหม่ใช่ไหม but it went แต่ว่ามีบางอย่างผิดปกติ they turn พวกเขากลายเป็นซอมบี้และกลายและ turn to rest into them too please help me โอเค <laughs> แล้วก็มีบอกว่าเราด้วยนะ โอเค แล้วเรา แล้วฉันจะ เออหยุดไอ้ซอมบี้อันนี้ได้ไง นายจะต้องหา French and ingredient in the lab it's called chemical A but it but the lab is com แต่ว่าตอนนี้ lab เต็มไปด้วยซอมบี้ไปหมดแล้ว แล้ว lab อยู่ไหน Far south you will have been travel there โอ้โห อยู่ทางใต้เลยนะฮะ โอเค then I guess it's go to I better run run พ่อสิครับอัก ไอ้เหี้ย run จริงๆด้วย อ๋อไม่ใช่ เขาไม่ได้ให้เล่น peaceful ครับ ถ้าอย่างนี้ต้องออกมาก่อน เอาเย็ดเคไม่ไหวแล้ว ยังไงดี โอเคครับ ต้องใช้ก่อนครับ ตอนนี้ต้องปรับก่อนฮะ สี่ หก สี่ แล้วก็ เออลบ หนึ่ง สาม ห้า สี่ เออ ไอสัตว์ คราวนี้ปรับเป็น เออ easy แล้วกันทั้งนั้น <laughs> อ้าว ชิบหายกดผิด คือแบบ โห เสียงมาเลยทีเดียวนะฮะ โอเค โกยสิครับ จะอยู่ให้พ่อตาลิบๆเลยไงออกไป อา โอ้ ขนาดนี้เลยนะฮะ spawn แม่ง spawn ซอมบี้แม่งอยู่ใต้พื้นกูพอดีเลย เอาเฮีย ไอสัตว์ <gasps> เฮีย อยู่ทางใต้นะฮะ You may now destroy the frame ต้องทำ ต้องทำไรหานี้ใช่ไหม ทำอะไร Red Torch ใช่ไหมไอ้ Redstone Torch ใช่ไหม แดกไม่ได้ครับ บัดทีนี้ โอ้โห เต็มไปหมดเลยครับ เก็บมาให้หมดก่อนตอนนี้ เออ คือ โอ้โห เราแยกอันด้วยแสดงว่า แสดงว่าอาจจะมีปริศนาก็ได้นะฮะ อ๋อ แล้วคือแบบเราจะใส่ไปได้ไงล่ะปะทีนี้ อันนี้มีไหม อื้อหือ เราเสียงมึงไล่ตามมาเย็ดเค คือ ผมก็งงเหมือนกันว่าตรงนี้มันคืออะไร You may now destroy the flame เนี่ย โห Awake Potion อันนี้เออ Water Bottom เฮ้ย ไม่ใช่ อ๋อ รู้แล้วเว้ย เหรอวะ ไม่ใช่นะฮะ อืม ไม่เกี่ยว ผมไม่เคยปรุงยามาก่อนนะ บอกตรง ด้านล่างนี้เป็นกล่อง งั้นปักไว้เหมือนเดิมก่อน ปักทีนี้คือสว่างเลยใช่ไหม คือแบบมอด มอดของผมที่ใช้อยู่เนี่ย มัน ก็อย่างนี้แหละนะฮะ Water bottom เอ่อ water water army healer เอ่อ อันนี้คือ โอ้ เพิ่มเลือดเว้ย คือตรงนี้ให้กูขุดทำหาอะไรล่ะ ต้องคิดใหม่ก่อนละ You may now destroy the flame เนี่ย แสดงว่ามันต้องมีอะไรครับ แต่ว่าผมนึกไม่ออก อ๋อ รู้แล้ว หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ อาจจะไม่ใช่นะฮะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ